สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะอยากจะพามาทำเมนูง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะ เมนูใส่ห่อข้าวค่ะ ก็จะคือทอดเนื้อค่ะพี่น้องเป็นเนื้องัวนะคะ เป็นส่วนเศษเนื้อนะคะพี่น้องนะคะเดี๋ยวจะเอามาหมักดีๆนัวๆค่ะพี่น้องนะคะ ทอดกินกับข้าวเหนียวนะคะ คิดอยากค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าบ่ได้ตากแดดเป็นเนื้อแดดเดียวเลยค่ะพี่น้องหมักแล้วก็ทอดเลยจังซี่นะคะนะคะ อันนี้คือเนื้อหั่นแล้วนะคะ แล้วก็มาเบิ่งส่วนผสมอื่นๆค่ะพี่น้องขอมองว่างก่อน นะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็น กระเทียมนะคะใส่ลงไปสี่กีบนะคะ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายได้ค่ะอยู่ในนี้ก็จะมีเม็ดพริกไทย เม็ดใบยี่หร่า เม็ดผักชีนะคะ เม็ดพวกนี้ค่ะจะอยู่ในเครื่องพะโล้นะคะ พี่น้องหาซื้อได้ตามชุดพะโล้นะคะนี่ค่ะ เอามาโขลกค่ะ หลังจากนั้นใส่เกลือลงนิดนึงค่ะ มือหยุมนะคะ อย่าอย่าดราม่าด้วยค่ะว่าสกปรกพี่น้อง นะคะ หลังจากนั้นโขลกให้ละเอียดค่ะ นะคะ เม็ดใบยี่หร่ากับเม็ดผักชีจะเฮ็ดให้เนื้อเรามีความหอมน่ากินค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าถ้าย่างมันค่อยสิติดดี แต่ว่าเอามาทอดนี่ยังบ่มั่นใจคือกันว่ามันสิติดในตัวเนื้อดีบ่ค่ะพี่น้องนะคะ เราค่อยมาเบิ่งกันค่ะ เอาความหอมไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ หลังจากโขลกแล้วพอละเอียดนะคะ พี่น้อง ก็ เอามาหมักกับเนื้อ หอมหอมพี่น้อง ลูกใบยี่หร่า ใส่ลงไปค่ะ พี่น้องเห็นชัดบ่เห็นบ่ชัดก็บอกเย้าด้วยค่ะ เทน้ำออกอีกหน่อยนึง เย้าไปล้างน้ำนะคะ พี่น้อง ที่นี่บ่ทันได้สะเด็ดน้ำฟ้าวนะคะ เฮ็ดกับข้าวซุมื้อนี่ก็เฮ็ดแข่งกับเวลาค่ะนะคะ แข่งกับคนกินนำค่ะ จากนั้นใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวหาช้อนก่อน ใส่รสดีนะคะ ใส่ลงไปเลย มักเค็มก็ใส่หลายคือเหย้าบ่มักเค็มก็ลดปริมาณลงค่ะพี่น้องนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ชูรส นะคะ เหย้าจะใส่ส่ำนี้อีหลีเด้อพี่น้องเพราะว่า เราจะไม่ใส่ซอสที่เป็นน้ำมันจะทำให้เนื้อเราไม่แห้งนะคะ เพราะว่าเหย้าบ่ได้แดดเฮ็ดแดดเดียวนะคะพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นเหย้าก็เลยสิเน้นผงปรุงรสอย่างเดียวนี่ล่ะค่ะ นะคะ แต่ว่าอย่างอื่นก็ใส่ได้เด้อพี่น้องนะคะบ่แม่นว่าใส่บ่ได้ ใส่ได้เบิดเลยค่ะ แต่ว่าถ้ามีเวลาเอาไปตากแดดตากหยังก็สิแซ่บนะคะ แต่ว่าที่นี่ยังบ่มีเวลาค่ะพี่น้องนะคะ ชั่วโมงเร่งด่วน ยายก็เลยใส่แต่ผงปรุงรส ชูรส แล้วก็เกลือที่เราใส่ตอนตำ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆกับ เฮ็ดให้ถูกปากเจ้าของอยากใส่ซีอิ๊วหรือว่าน้ำมันหอยก็ใส่ได้เบิดค่ะ นะคะ หลังจากนวดนะคะให้เข้ากันดีค่ะพี่น้องนะคะ หมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงก็ได้ผู้ใดมีเวลาสามสิบนาทีก็ได้ค่ะผู้ใดมีเวลานะคะ แต่เยาบ่มีเวลาเยาหมัก ส่ำนี้แล้วแล้วเยาจะเอาไปทอดเลยค่ะนะคะ เพราะว่าหยังเพราะว่าผู้นั่งท่ากินข้าวก็มีนะคะพี่น้องนะคะ ก็เลยจะทอดเลยนะคะแต่อยากให้แซ่บเยาแนะนำว่าให้หมักทิ้งไว้จักหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันจะเข้าเนื้อนะคะพี่น้อง เอาละไปค่ะที่นี่เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็จะนำเนื้อมาทอดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ทอดไฟกลางไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องให้เนื้อเฮาสุกนะคะอย่าบ่ได้ใส่ทีเดียวเบิดเด้อพี่น้องเพราะว่าหนึ่งกระทะเฮาน้อยนะคะน้ำมันมันน้อยนะคะก็จะเฮ็ดให้เนื้อบ่สวยงามเหลืองบ่ทั่วถึงนะคะพี่น้อง นี่ค่ะค่อยๆทอดไปค่ะพี่น้องใจเย็นๆนะคะเฮามักใส่น้ำตาลนำค่ะพี่น้องมันจะเฮ็ดให้เนื้อเฮาไหม้นะคะหรือว่าน้ำมันเราไหม้นะคะพยายามเบิ่งเป่าเลยค่ะพี่น้องนะคะ ทอดให้แห้งแหน่แทนแบบว่าแทนตากแดดนะคะพี่น้องนะคะกินกับข้าวเหนียวสุดยอดนะคะเป็นความแซ่บที่เยาแบบมักหลายค่ะพี่น้อง ผู้ใดย้านเนื้อเหนียวนะคะ พี่น้องคนๆแล้วเอาขึ้นก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ว่าอย่ามักแบบว่าเหนียวๆแห้งๆแบบกินกับข้าวเหนียวนะคะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตทอดไปเรื่อยๆนะคะจนสุกแล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้องจะจัดเสิร์ฟใส่จานให้เบิ่งค่ะ พี่น้องนะคะ เนื้อทอดค่ะ พี่น้องนะคะบ่แม่นเนื้อเด็ดเดียวนะคะ เนื้อทอดซื่อๆนะคะ พี่น้องสูตรเด็ดสูตรแซ่บของเราเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งค่ะได้ละค่ะพี่น้องเมนูวันนี้ค่ะ เนื้อทอดค่ะ พี่น้องบ่แม่นเนื้อเด็ดเดียวนะคะ เนื้อสดๆนี่แหละค่ะพี่น้องหมักใส่กระเทียมพริกไทยนะคะ เม็ดผักชีแล้วก็ลูกใบยี่หร่าค่ะ พี่น้องนะคะหมักดีๆหอมๆค่ะ พี่น้องแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ รสชาติจะออกหวานเค็มนิดๆค่ะ พี่น้องนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเอาอยู่ค่ะ พี่น้องนะคะ ของเหย้านี่บ่ได้ตากแดดนะคะ พี่น้องก็จะบ่ค่อยเหนียวปานใดค่ะนะคะ ผู้ใดย้านเนื้อเหนียวนะคะ ทอดพอสะดุ้งไฟก็เอาขึ้นก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ แต่ของเหย้านี่แบบบ่เหนียวค่ะ พี่น้องแซ่บนะคะกำลังพอดีกินค่ะกำลังนัวนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ พี่น้องให้เกี่ยวกับเนื้อนี่ค่ะบ่ได้คือเม็ดผักชีนะคะ พี่น้องลูกผักชีแล้วก็ลูกเม็ดใบยี่หร่านะคะ ตรงนี้ค่ะ พี่น้องค่อยสิแซ่บนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องนะคะพายกะติกข้าวใหญ่มากค่ะ มากินเนื้อทอดหอมๆยั่วๆด้วยกันค่ะ พี่น้องทางนี้กำลังนึ่งข้าวเหนียวนะคะทอดเนื้อไว้ก่อนค่ะ พี่น้องนะคะ มาจ้าแซ่บๆจ้า